สัมภาษณ์ได้เลย
ครับ สวัสดีครับเจ๊แดงครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้น้องซ่องฟ้าใสพารวย มาขอคำปรึกษากับเจ๊แดงเนาะครับเนาะวิธีการเฮ็ดช่อง YouTube
ทำ YouTube บ่
เป็นจังไดครับ อันนี้ก็บ่เคยจักเทื่อ
ค่ะ ให้เป็นวิทยาทานให้ความรู้ให้รู้จักวิธีการหาเงินทาง
<laughs> ครับ
YouTube เนาะ
ครับ
ทางเทคโนโลยี หาเงินได้ง่ายๆทุกมื้อถ้าผู้ใดสนใจ ถ้ามีไผมีโทรศัพท์ ไม่ว่าขายของทางออนไลน์ ไม่ว่าเปิดเพจทุกมื้อหาเงินได้ในโทรศัพท์เนาะ
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนนี่มีรายได้กันเนาะ
ครับ
อยากให้ทุกคนมีรายได้กัน
ครับ
ก็ทำ YouTube ก็มีรายได้ในการคนที่เบิ่งเฮา
ครับ
คนติดตามเฮานี่ยังบ่สำคัญปานใดเท่ากับคนที่แต่ว่าคนติดตามก็สำคัญสำคัญตรงไหนติคันคนเบิ่งหลายเฮาก็กันได้คนหลาย มันก็ผ่านกฎเขา 1,000 คนติดตาม YouTube ก็สิผ่านกฎของเขา240,000 นาทีก็สิผ่านกฎของเขาพอผ่านกฎแล้วเขาก็สิปล่อยโฆษณาลง เราก็จะสามารถเข้าไปสมัครการสร้างรายได้ได้ ซื้อที่อยู่เบอร์โทรเฮาไปสมัครในโทรศัพท์นี่ละ
ครับ
มันสิมีขั้นตอนมันสิมีวิธีอยู่เข้าไปลึกๆๆๆในหลังบ้านของเราเรียกหลังบ้านของ YouTube นะคะ
เออ ครับ
กดเข้าไป3หม่อง4หม่อง5หม่องก็จะเจอนะ
ครับ
บ่ได้เจอง่ายๆเด้ ต้องรู้บัดนี้เฮาก็เงินมาจากไสมาจากโฆษณาเขาปล่อยโฆษณานั่นแหละคือเราจะได้เงินนะบัดนี้ได้หน่อยได้หลายก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมว่า
อืม
ถ้า1,000คนเอ้ยถ้า1,000วิวมันจะมียอดวิวใต้คลิปเนาะ
ครับ
ถ้าหน่อยวิวมันก็ได้เงินหน่อย ถ้าหลายวิวมันก็ได้เงินหลาย
อืม
อย่างยอดคนดู100,000เนี่ยคลิปหนึ่งก็จะได้ประมาณหลายเหรียญอยู่ สมัยก่อนนี่เจ๊แดงได้100วิว100,000วิวนี่ก็จะได้ประมาณ100เหรียญ
อืม
100เหรียญหมื่นวิวก็จะได้ประมาณ10เหรียญคนเบิ่งจบนะ ถ้าคนเบิ่งบ่จบก็สิได้8เหรียญ9เหรียญสหรัฐนะ
ครับ
แล้วการเงินเขาสิให้ทุกมื้อเขาสิคิดให้ทุกมื้อวันละคนดูคุณยอดวันละเท่าไหร่ มันจะมีหลายคลิปนะ ถ้าคนดูหลายคลิปนี่ มันก็สิมาร่วมกัน มันก็สิให้ วันนี้ได้10เหรียญ20เหรียญ100เหรียญ200เหรียญ300เหรียญ500เหรียญมันก็สิเข้าให้เฮาทุกมื้อในหลังบ้านของเฮานั่นแหละ
อืม
ในโทรศัพท์นี่แหละเฮาสามารถดูได้
ครับ
มีวิธีการดูคือกันมี ถ้าศึกษาได้เฮ็ดไปจะจังสิรู้เขาสิรู้ทุกคนล่ะ
ครับ
บัดนี้เขาสิเอาเงินเข้าหลังบ้านให้เฮาทุกมื้อทุกมื้อ จนกว่าวันที่12เอ้ยวันที่2ของทุกเดือนเขาจะตัดยอด พอตัดยอดวันที่2ของทุกเดือน เขาก็จะ ทุกวันที่12เขาจะเอาเงินเข้าในบัญชี AdSense ให้เรา คือเขาบัญชี AdSense ของเขาไว้ เข้าบัญชีไว้ พอวันที่22ของทุกเดือน เขาจะเอาเงินเข้าบัญชีธนาคารให้เฮาเลย ที่เฮาสมัคร
อืม
ตรงเป๊ะบ่มีบิดเบี้ยวนอกจากเสาร์อาทิตย์
ครับ
เสาร์อาทิตย์เขาก็สิให้เฮา24 25มันให้ทุกเดือน วันที่12จะเอาเงินเข้า AdSense ให้เรา วันที่2ตัดยอดเงินว่าได้จักเหรียญ วันที่12เขาจะเอาเงินเข้าบัญชี AdSense วันที่22เขาจะเอาเงินเข้าบัญชีธนาคารให้เราเลย
ครับ
นี่จังสิล่ะ เลขนี้นี่คือรายได้ ส่วนว่าจะเปิดช่องจังใดไปถ่ายคลิปมาท่านมีคอนเทนต์อะไร คอนเทนต์ถ่ายหวยถ่ายคนเล่นถ่ายกินข้าวร้องเพลง เพลงคนก็เบิ่งดีเด้
ครับแม่นอยู่
นะถ้าผู้ใดมีเป็นนักร้องเป็นนักรำร้องเองทำเอง ผู้ใดเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆก็เฮ็ดโชว์ผู้ใดร้องเพลงเก่งก็ร้องค่ะผู้ใด กินโชว์ก็กินโชว์ ช่องหนึ่งกินแต่น้ำแข็งอยู่เบิดมื้อเบิดมื้อเขาก็มีคนเบิ่ง
<chuckles> ครับแม่นอยู่ดอก
<laughs> ช่องหนึ่งกิน อันย่างช่องบ่าวเฒ่ากินก้อยตับจุตับคนก็เบิ่งเป็นแสนๆล้านๆคนเด้
ครับแม่น
นี่แหละ ยิ่งวิวเยอะเท่าไหร่เขาได้เงินได้เยอะเท่านั้น
อือ
อย่างอาจารย์ยอดเนาะมี2-3ช่อง
ครับ
ก็ได้เดือนหนึ่งสิหลายล้าน หลายล้าน
อืม
ท่านผู้ชมขอบอก
ครับ
คนอยากคอนเทนต์ ท่านยังช่องหวยเนาะ
ครับ
100ช่องพันช่อง คุณจะไปแข่งกับเขานี่มันก็แข่งยากเหมือนกัน เนาะต้อง เว้าเก่งทำเก่งนำเสนอเก่ง ให้ว่าความสามารถเจ้าของมีด้านใดก็เอาลงด้านนั้น
ครับ
พอถ่ายมาเสร็จคลิปความยาว10นาทีขึ้นจังสิสามารถสร้างรายได้มีตัง
ครับ
เขาสิโฆษณาคั่นกลางเล่นไปปุ๊บโฆษณาปั๊บเล่นไปปุ๊บโฆษณาปั๊บนี่คือ10นาทีขึ้น ถ้าต่ำกว่า10นาทีตรงกลางจะบ่มีโฆษณาได้แต่ต้นคลิปกับปลายคลิปแล้วโฆษณาขึ้นบัดนี้
อืม
เงินก็จะได้น้อย
ครับ
เงินได้น้อยมาก เพราะฉะนั้นต้องทำคลิปให้มันถึง10นาที
ครับ
อิหยังก็สร้างต้อง10นาทีขึ้น ถ้า20นาที30นาทีคนเบิ่งจบแฮ่งสิได้เงินหลายเพราะว่าโฆษณาอยู่ใต้นะ ใต้คลิปของเฮามันยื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 นไปจนกว่าคุณทำจบนี่เราก็ได้เงินเยอะ
อืม ครับ
ยอดเวลาที่จะ ถ้าเบิ่งสั้น เงินก็บ่ได้หลายถึงสิได้แสนวิวแต่เขาเบิ่งนิดเดียวเขาก็ออกไปจังซี้ก็บ่ได้เงินหลายเด้
ครับ ครับ
บ่ได้ถึง100เหรียญเด้ก็จะได้20-30เหรียญ ต่อวิวเอ้ยต่อคลิปเนาะ
ครับ
บัดนี้ ถ้าเขาดูคุณจบนั่นนะ 100,000 วิว ก็จะได้100กว่าเหรียญ ถ้าเขาเบิ่งจบนะ
อืม
ได้100กว่าเหรียญแน่นอน
มันนี่ยอดคนติดตามประมาณเท่าใดเจ๊แดงอะ
ยอดคนติดตาม
ถึง
1,000 คนขึ้นไปสามารถสร้างรายได้ถ้ายอดคนดู
อ๋อ ครับ
ถ้าเวลาในการท่านผู้ชมช่องใหม่เนาะเขามาเบิ่งเฮาครบ
ครับ
1,000 4,000 ชั่วโมงนี่ เข้าไปสร้างรายได้ได้ สมัยก่อนเจ๊แดงเฮ็ด พอ เจ๊แดงสมัครเขาเลยตั้งแต่มื้อแรกจะสมัครส่งชื่อที่อยู่บ้านเลขที่เบอร์โทรเข้าไปปุ๊บสมัครไว้ได้พอเฮาผ่านกฎทุกอย่างปุ๊บเขาปล่อยโฆษณามาเลย
ครับ
เงินจะเข้าทุกวันทุกวัน
เออ
แต่สมัยนี้เดี๋ยวนี้ปีนี้ มันจะ ให้ผ่านกฎซะก่อนจั่งเข้าไปโฆษณาได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ โหลดคลิปลง2 3 4 5คลิปโฆษณาเข้า คุณอย่าเพิ่งดีใจ
ครับ อืม
เขาเป็นคนได้ เขามาเซาส่องคุณเขามาอันเอาช่องคุณไปโฆษณาแต่ว่าคุณจะไม่ได้เงินจนกว่าจะผ่านกฎแล้วไปสมัครสร้างรายได้
อืม
โฆษณาซื่อๆแต่เฮาบ่มีเงินได้เฮาต้องมีการเข้าไปสมัครทุกอย่างทุกอย่างให้มันครบขั้นตอนซะก่อนจั่งสิได้เงินบัดนี้ไปถ่ายคลิปมาโหลดลงที่เครื่องหมายบวก
อืม ครับ
เครื่องหมายบวกอยู่ใต้ตรงนี้กดเข้าไป มันจะเฮาก็กดวิดีโอของเฮาปุ๊บ มันก็สิขึ้นเป็น ตั้งหัวข้อว่า หัวข้อกิน กินเที่ยวจุตับอีหยังหาหวยเขียนแล้วก็โหลดปุ๊บ โหลดลงไปโหลดลงไปบัดนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดหน้าปกถ้าผ่านกฎจัก กฎของเขา
ครับ
มันก็สิสามารถตั้ง หน้าจอได้อันที่ว่า เขามาเฮ็ดหน้าปกในแอป เฮ็ดเขียนคำบัดนั้นคำนี้คือจั่งเขาเจ้าล่ะ
ครับ
ก็ ใส่หน้าปกได้แต่ใหม่ๆนี่สิใส่หน้าปกบ่ได้
อืม
แรกๆต่อไปก็ใส่ได้
ครับ บัดนี้สมมุติว่า
นี่
เรามี รายได้นี่เขาสิ แจ้งเตือนเรามาบ่หรือจั่งใดเจ๊แดง
ถ้ามันผ่านกฎแล้วเราเบิ่งในนั้นเลยว่าเงินเข้า
เออให้มันผ่านกฎแล้ว บ่ โอ
บ่ต้อ้งเลยแต่ว่า
ครับ
Gmail ของเขามันจะเข้าอยู่เรื่อยตลอดล่ะ Gmail เขาจะแจ้งตลอดเข้าไปอ่านเบิ่ง
ครับ
Gmail บ่อยๆแต่ซุมผ่านแล้วน่ะเขาบ่สนใจกับ
อืม
Gmail ดอกเขาเข้าเบิ่งหลังบ้านเขาก็รู้แล้วนี่
ครับ เออ
ตรงที่เราอันนั้นตอบคอมเมนต์หรือว่ายอดเงินมันสิเด้งขึ้นหน้าแอปของเราแอปหลังบ้านของเขาเลย
ครับ
วันนี้ได้กี่เหรียญวันนี้ได้กี่เหรียญเราก็มาลุ้นกันเลย
อืม เออ
ลุ้นทุกมื้อทุกมื้อเอ้ยวันนี้ฉันได้300เหรียญวันนี้ได้5เหรียญ แต่กี้เจ๊แดงได้มื้อละ700เหรียญ700เหรียญมันเท่าไหร่ล่ะ
3 7 21
เออ
มันเท่าใด
30,000กว่ามื้อหนึ่งน่ะ 30,000กว่าเออ
30,000 กว่า ครับผม ก็
พหัสคือกัน
ได้ สอบถามประวัติของเจ๊แดงอยู่ว่าจั่งใดจั่งใดเพิ่นก็ รายได้นะ
รายได้
แต่ก่อนครับ
แต่ถ้ายอดวิวตก สมมุติว่าวิวตก คลิปละ20,000 30,000 40,000แต่ว่าคุณลงหลายคลิปมันก็ได้หลาย
ครับ
ถ้าคุณลงวันละคลิปมันก็ได้น้อย แต่ทุกมื้อนี้เจ๊แดง บ่ต้องกระเสือกกระสน คืออยู่วันละคลิปสองคลิปก็ได้ ไม่ต้องไปดิ้นรนให้ลูกให้หลานเขาไปหา เขาไปมีรายได้เจ๊แดงบ่แล้วเฒ่าแล้ว นั่งขายแต่ครีมอยู่บ้านก็พอนั่งขายแต่ของอยู่บ้านก็พอ
ครับ เออ
ถ้ารอรับลูกค้าหรือว่าสั่งของเฮ็ดของ คืออยู่ได้เพราะขายของไม่ต้องไปสนวิว
ครับ
การที่จะ YouTube บ่ทำให้รวยปานใดถ้าคนติดตามบ่หลาย ถ้าวิวบ่หลาย
ครับ
ถ้าจะรวยนี่ก็ต้องมีการขายของ
ครับ
ขายของพลิกชีวิต
ครับ
จากคนจนๆขายของ
อืม
ถ้าลำพัง ไอ้ YouTube นี่ก็มีอยากมีกิน
ครับ
รับรองมีอยากมีกินแน่นอน แต่ว่า หั้นบ่รวยเหลือล้น
ครับ
หั้นบ่รวยเหลือล้น แต่ว่า เอาสินค้ามาขายในเพจบ้าง ใน YouTube ในเฟซในหยังบ้าง คนรู้จักเราหลายเขาก็สิสั่งนี่
ครับ
คือให้เบิดเปียกให้ความรู้เบิดเปียกเดะนี่
ครับ
ถ้าผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้ก็ถือว่าบุญหลาย
ครับ
มี
จะได้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
แต่ว่า เป็นวิทยาทานให้คนอื่นที่จะต่อยอดไปสานฝันไป
เออวิทยาทาน ครับ
อย่างดาราเนี่ย เขาขายทุกอย่าง
ครับ
ขายทุกอย่างไอ้แฟมิลี่หรือว่า อั่นพิมรี่พายหรือว่าอั่นแม่น้ำหนึ่งหรือว่าดิวธีรพัฒน์โอ้ยจากคนจนๆบ่มีอิหยัง
ครับ
อันเขารวยเป็นร้อยล้านแล้วดิวน่ะ
ครับ
บัดนี้ก็อัน ซองดูฮี
ครับ
ซองดูฮีบ่จากคนจนๆชาวบ้านเราเดี๋ยวนี้เขารวยล้นกว่าเจ๊แดงเจ๊แดงบ่ได้รวยล้นเด้ออยู่ธรรมดา
ครับ ครับ
อยู่ธรรมดาบ้านเราส่ำระดับชาวบ้านเราบ่รวยดอก
ก็ถือว่าบ่ทุกข์
นอกจากสิแม่น
แต่ว่าก็บ่รวย
สนุกใช้เงิน
ครับ
แต่ว่าบ่รวยมาก
สนุกสนานครับบ่รวยมาก
แต่ว่าอยากได้หยังได้อยากกินหยังได้อยากไปไสได้ไป
ครับ ครับ
คือสบายมือขึ้น
ครับ
จากคนจนๆชาวบ้าน จนกว่าหมู่ในหมู่บ้านนี่หนี้สินว่าซั่นหลายเอ้าท่านผู้ชม
อืม
ผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้ได้ความรู้ไปอย่าท้อถอย พยายามหาความรู้ใส่เจ้าของ เปิดเพจเปิด
ครับ
YouTube ขายของ ให้คนติดตามซะก่อนเด้อแล้วจั่งขายไป เขาปุ๊บไปขายปั๊บเขาเบื่อเขาบ่เบิ่งนี่
ครับ ครับ
ให้คนอยู่กับเราซะก่อน
ครับอันนี้ก็เรียนรู้มาแหน่จักหน่อยอยู่
จ้ะ จ้ะ
พื้นฐาน
จ้ะ
ครับ เอาฉะนั้นแล้วมื้อนี้ผมก็ขอ ขอบคุณเจ๊แดงหลายๆเด้อครับเด้อ
จ้ะ หวังว่าจะไปต่อยอดทางหน้าเนาะทุกๆคน
ครับ บ่ ครับ
มาหาเจ๊แดงให้ความรู้หมดอยากให้ท่านผู้ชมได้หมด
ครับ
ได้มีรายได้เนาะ
ครับ นี่แหละครับผมก็ ได้ติดตามเจ๊แดงมาหลายปีแล้วครับเป็น FC ของเพิ่นมื้อนี้โอกาสดีได้ขึ้นมาฮอดบ้านฮอดเฮือนเพิ่นได้มาเห็น คนเป็นๆอยู่นี่ล่ะ <laughs> ได้ว่านั่งเว้านั่งคุยกันอยู่นี่
ยินดีให้ความรู้ค่ะ
ครับ เป็นที่ปรึกษาให้เนาะครับเนาะเพิ่นมีประสบการณ์มาหลายปีแล้วเรื่อง
ให้ลูกให้หลานซุมื้อนี้ซอยแชร์ทุกช่องเด้อค่าให้
ช่อง YouTube ครับฉะนั้นแล้วผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อมีแนวดีๆคลิปดีๆเด็ดๆก็จะเอามาลงฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับเพราะ เอา
ใครอยากจะทำก็
ครับ
เชิญได้ค่ะเจ๊แดง ทำบ่เป็นดอกทุกมื้อนี้ให้ลูกให้หลานเขาทำให้แล้ว
อ่า
เขาเก่งกว่าเจ๊แดงแล้วแต่ว่าถ้าอยากได้ความรู้น่ะมาหาเจ๊แดงเจ๊แดง
<laughs> ครับเออ ครับ
ยินดี
ครับ
ยินดีสอนเทคนิคทุกอย่าง แต่ว่าเรื่องการเข้าสมัครกันนั้นน่ะกันนี่ให้เด็กๆเขาเจ๊แดงตาบ่ดีแล้วเดี๋ยวนี้ดอลลาร์ก็เก่งประหัดก็เก่งเก่งทุกคนค่ะ
เออ เออ ตัวให้เพียปีดินมา อืม
เก่งทุกคนทีมงานเจ๊แดงเก่งทุกคนมาให้เพิ่นสอนได้เนาะค่ะเนาะยินดี
ครับ ครับ ครับครับครับ
ค่ะ
เอาสำหรับนะครับครับเจ๊แดงเนาะผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ